เปิดรายได้ภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงสุด 5 อันดับในปี 2025 ที่เปิดตัวมาสัปดาห์แรกนะคะ ทุกคนก็มีรายได้ขึ้นมาหลายสิบล้านเลย แต่ละเรื่องนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดสำหรับรายได้ 5 อันดับที่เป็นหนังไทยเปิดตัวสุดสัปดาห์แรกที่แบบว่ารายได้ทั่วประเทศสูงสุดในปี 2025 นั่นเองค่ะทุกคนก็มีทั้งหมด 5 เรื่องนะคะ ตั้งแต่ เปิดมาฉายมานะคะ ปี 2025 นี้ คือก็เป็นชีวิตติดหนังได้มีการนำมาเป็นการมาเปิดรายได้ทั้ง 5 อันดับนะคะ ก็ได้มีการให้แคปชั่นบอกเลยว่า ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยที่กำลังมีประเด็นมากๆทั่วประเทศนั้นก็คือหนังสยองขวัญอีสานมาแรง นั่นก็คือคายอ้อนะคะ ก็เป็นหนังลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์ซึ่งหนังคายอ้อเองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับที่ 2 อยู่นะคะ ทุกคนที่แบบว่าทำเงินเปิดตัวสูงสุดเนี่ยคือ 4 วันหรือว่าสัปดาห์แรกเนี่ยรวม 35 ล้าน แต่ว่าตอนนี้ก็ไปแล้วนะคะ ประมาณ 50 กว่าล้านแล้ว ก็กลายเป็นหนังไทยที่ทำเงินเปิดตัวสุดสัปดาห์แรก นอกเขตกรุงเทพปริมณฑลเชียงใหม่ที่สุดประจำปีนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นหนังไทยที่ทำเงินเปิดตัวสุดสัปดาห์แรกเป็นอันดับที่ 2 ของปีนะคะ ก็รองลงมาตามหลังภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีอยู่ที่ 40 ล้านบาท เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น นะคะ ก็ขออธิบายก่อนสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหนังไทยที่รวมกันตั้งแต่ 1 มกราจนถึงตอนนี้นะคะ ที่แบบว่าเปิดตัวมาแค่ 4 วันแรก หนังเรื่องไหนภาพยนตร์เรื่องไหนทำรายได้สูงสุด ก็คือคายอ้ออยู่อันดับที่ 2 เพราะว่าอันดับ 1 เนี่ยเป็นซองแดงแต่งผี ซองแดงแต่งผีเปิดตัวมา 4 วันได้ 40 ล้าน ส่วนคายอ้อเปิดตัวมา 4 วันได้ 35 ล้านนะคะทุกคน แล้วก็ต่อมากันเลยสำหรับอันดับที่ 3 นั่นก็คือเรื่องพนอนะคะ เรื่องพนอเนี่ยเปิดตัวมา 4 วันแรกฟาดรายได้ไปทั่วประเทศเนี่ย 27 ล้านบาท ต่อมาอันดับที่ 4 นะคะ ทุกคนเป็น The Stone พระแท้คนเก๊เปิดตัวมา 4 วันแรกก็ฟาดรายได้ไปที่ 26 ล้านบาททั่วประเทศนะคะ อันดับที่ 5 นั้นก็คือ แจ๊ดโคตรซิ่งหลวงพี่แจ๊ดโคตรซิ่ง เปิดตัวมา 4 วันแรกฟาดรายได้ไป 24 ล้านบาททั่วประเทศไทยค่ะ ทุกคนก็เรียกได้ว่าคายอ้อเนี่ย ก็ยืนมาแบบว่ายืนหนึ่งเลยในตอนนี้นะคะแต่ก็ยังเป็นอันดับรองลงมาจากซองแดงแต่งผีซองแดงแต่งผีก็ได้มีการปล่อยไปแล้วหลายเดือนแล้วนะคะแต่เขามีการออกมาเปรียบเทียบกันใน4วันแรกนะคะทุกคนตอนนี้ได้ยินแว่วๆมาว่าคายอ้อทะยานสู่60ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แสดงความยินดีด้วยได้กำไรกันไปนอนเนาะเลยนะคะเพราะว่าทุนสร้างแค่25ล้านบาทเท่านั้นได้ยินมาแบบนี้นะคะทุกคนก็กลายเป็นประเด็นแบบนี้ออกมาแล้วก็มีการออกมาโปรโมทเยอะมากๆนะคะในช่วงนี้คายอ้อก็ฟาดเห็นว่าคายอ้อเนี่ย ติดอันดับหนึ่งนะคะทุกคนในตอนนี้ที่หนังกำลังเข้าโรงณปัจจุบันนะคะ ย้ำว่าปัจจุบันนี้ก็จะมีพวกสไปเดอร์แมนอะไรที่มาแข่งกันนะคะทุกคนก็คายอ้อเนี่ยอันดับที่1เลยเป็นหนังที่แบบว่ามันไม่ใช่หนังแค่คนกลุ่มหนึ่งแล้วนะคะมันกลายเป็นหนังดังระดับประเทศแล้วในตอนนี้หลายๆคนที่ไม่เคยดูคายอ้อก็เข้ามาดูนะคะแล้วก็ตั้งคำถามว่าคายอ้อนี่หมายถึงอะไรคืออะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นการออกมาพูดอย่างเป็นทางการแล้วก็ถือว่าดีมากๆนะคะก็มีการมาเปิดหลายอันดับนะคะก็เป็นหนังบ้านเราประจำสัปดาห์นี้ 17-20 กรกฎาคมก็มีหลายเรื่องก็จะมีสไปเดอร์แมนเอ่ยคายอ้อเอ่ย ซัมอะไรเนี่ยทุกคน เป็นหนังการ์ตูนนะคะทุกคนหนังดราก้อนก็มีนะคะก็เรียงลำดับออกมาก็เยอะ ในประเทศไทยนะตอนนี้ฟาดรายได้ไปหลายร้อยล้านเลยทีเดียวถ้ารวมๆกันในหนังนะคะคายอ้อในตอนนี้กำลังมีการ on tour ไปหลายจังหวัดต่อหลายจังหวัดนะคะใครที่ไปเจอนักแสดงภาพยนตร์คายอ้อก็พากันไปได้เลยนะคะทุกคน ได้ยิน มาว่าวันนี้คายอ้อก็ไป on tour เช่นเดียวกันเมื่อวานไปที่สารคามนะคะวันนี้ก็เห็นออกมาพี่อมแอมก็ออกมาโพสต์นะคะว่าวันนี้ก็ไปที่แถบกทมนะคะทุกคนยังไงก็ฝากไปดูด้วยภาพยนตร์คายอ้อไม่ บ่เสียใจนะคะไม่เสียใจที่ไปดูใครไปดูแล้วก็คือแบบว่า พูดกับคนอื่นรู้เรื่องนะคะเขามีการออกมา spoil บางคนเอ๊ะฉากนี้อยู่อันไหนฉากพี่เดี่ยวทำอย่างนั้นฉากอีแหววทำอย่างนั้น ฉากคำแพงทำอย่างนี้หรือว่าฉากน้องอุ๋งอิงมีฉากไหนอะไรยังไงนะคะถ้าไม่ไปดูนี่พลาดมากๆเลยหลายๆคนบอกว่าออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอุ๋งอิงเนี่ย ทำไมฉากน้อยบทน้อยมากแต่ทำไมอุ๋งอิงถึงเด่น ต้องไปดูค่ะใครไม่ดูก็ต้องไปดูเด่นจริงๆนะคะเหมือนมีแสงอะไรออกมาในตัวน้องเลยแล้วก็มีอีกหลายศิลปินที่แสดงได้ดีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็น เอ็กต้าเอยไม่ว่าจะเป็นตัวหลักเอยนะคะก็ดีหมดเป็นภาพยนตร์หนังไทยอีสานสยองขวัญที่ติดเทรนอันดับหนึ่งมากๆในตอนนี้นะคะก็ทำให้คนเนี่ยให้ความสนใจ ในเรื่องรายได้แล้วหนึ่งในเรื่องการแบบว่าตอนนี้ขึ้นมาอันดับที่หนึ่งแล้วแซงหนังฮอลลีวูด มาเลยนะคะในตอนนี้ รายได้ก็จะมีการออกมาแจ้งเรื่อยๆเรารอชมรอติดตามกันเอานะคะว่ารายได้ภาพยนตร์คายอ้อจะไปสุดที่ตรงไหนนะคะใครอยากดูความเคลื่อนไหวไปเลยหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คือ Facebook ของทางบอสโจยมนินทร์อัปเดตทุกวินาทีเกี่ยวกับภาพยนตร์คายอ้อเพราะว่าก็ให้ความหวังมาเยอะนะคะเดี๋ยวพาไปดูเลยสำหรับบอสโจยมนินทร์ค่ะทุกคน ก็ออกมาโพสต์ล่าสุดก็บอกว่าอย่าให้แผ่วนะรีบออกมาดูกันเลยภาพยนตร์คายอ้อไม่ดูถือว่า พลาดมากๆนะคะสาวน้อยก็บอกเลยว่าพลาดมากๆค่ะบอสโจเองก็ทุ่มสุดตัวศิลปินทุกคนทุ่มสุดตัวมากๆกับภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงก็ดันให้มันถึง100 ล้านภายในเดือนแรกที่ออกมานะคะถ้าไม่มีคนไปดูถ้ากระแสหมดเขาก็จะออกจากโรงเร็วนะคะทุกคนหนังเรื่องไหนที่มีกระแสเขาก็จะอยู่ในโรงภาพยนตร์นานตามที่สาวเนยเคยพูดไว้แทบทุกคลิปนะคะแล้วก็อย่าลืมด้วยสำหรับเพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิงตอนนี้ได้ยินว่าติดหนึ่งในมาแรงแล้วเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนั่นก็คือเพชรชาวดินค่ะที่เป็นเพลง ที่น้องร้องในฉากสุดท้ายของภาพยนตร์คายอ้อฉากนี้แหละถ้าใครไม่ได้ดูถือว่าพลาดมากใครที่ออกมาฉี่มาเข้าห้องน้ำก่อนภาพยนตร์จบเนี่ยถือว่าพลาดมากๆกับฉากสุดท้ายนะคะใครยังไม่ดูกลับไปดูอีกรอบค่ะแล้วก็ฉากอยู่บนรถทัวร์เอ่ยฉากอยู่ระเบียงบ้านเอ่ยนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นหนังที่ครบรสครบอรรถรสจริงๆค่ะยังไงก็ถือว่าฝากไปด้วยวันนี้อย่าลืมที่เมเจอร์รัชโยธินนะคะพบกับภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็นักแสดงด้วยนะคะมีน้องอุ๋งอิงมีบอสโจมีพี่อมแอมแล้วก็มีพี่แน็กนะคะทุกคนวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ